สวัสดีครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง สิพามาย่างตลาดลานดอกจานครับพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ครับพี่น้อง บ่าย 2 โมง นี่ครับพี่น้อง เข้ามาก็จะเจอร้านน้ำครับพี่น้อง ย่างเข้าทางหน้าห้องน้ำนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จะมีปลาบึก ปลาบึก ปลาตอง ปลายอนครับพี่น้อง ปลายอน โอ้ เพิ่นกำลังตัดเงี่ยงปลายอน ปลายอน ปลาแข่ก็มีครับพี่น้อง โอ้ ปลาแข่ ปลาแข่ครับพี่น้อง ลายพราง ปลาแข่ลายพราง หนูครับพี่น้อง หนูนาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ที่เด็ดฮังมิ่มครับพี่น้อง ฮังมิ่ม โอ้ หลายครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง หนังเค็ม หนังเค็ม แล้วก็แมงแคงครับพี่น้อง แมงแคง
เลือกให้เขาหน่อยสิ เขาจะกินแมงแคง
เอาไปตำแจ่วใส่แจ่ว
ตำแจ่วก็แซ่บนะครับ แมงแคง
เลือกให้ยังไม่เลือกว่าเป็นเอาลง
แมงแคงก็สดๆ ครับพี่น้อง กองละ 100 บาท นี่ครับพี่น้อง ข้างนี่ก็มีคือกันครับพี่น้อง แมงแคง แม่ค้าสิหลับแล้ว มาซื้อซอยเพิ่นนะครับ มันอยากนอนแล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง ของฝากครับพี่น้อง ของฝากจากเมืองเข็มครับพี่น้อง แจ่วบอง แจ่วบองเนื้อครับพี่น้อง เก็บไว้กินหลายมื้อได้ครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจานบ้านเฮา นี่ ไข่มดแดง ไข่มดแดง แม่ใหญ่ลาวก็นั่งกินไข่มดแดงเล่นแหละ
บ่ได้ขายเนาะ
<laughs> บ่ได้ขายก็กินเองว่ะ บักบกก็มีครับพี่น้อง บักบก
บ่ได้ขายค่ะ
หนูก็มีนะครับพี่น้อง หนู หนูนา หนูนาครับพี่น้อง ตัวละ 180 บาท 120 บาท 160 บาทครับพี่น้อง หลายราคา มีปลาตอง หน่อไม้ ผักหวานครับพี่น้อง โอ้ ผักหวานหลายขนาดนี้พี่น้อง
เหลือสามกองสุดท้าย ท่านกับท่าน กองละ 100 จ้า
ผักหวานเนาะ ไข่มดแดงมันก็เหลือสามกองสุดท้าย โอ้ มันงามหนึ่ง ใสๆ เป็นจั่งใดแม่ใหญ่ขัน ขายดีบ่มื้อนี้ ขายดี ดีคือเก่า <laughs> นี่ครับพี่น้อง น่องวัว หมูป่าเพิ่นครับพี่น้อง ร้านแม่ขัน อ้าว แปนเบิดละร้านนี่ ไข่ก็เหลือหกกล่องกับสองถุง โอ้ ยังอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังหายออกมา นี่ ในกะต่างามๆ ครับพี่น้อง แม่เป้งก็หลายครับพี่น้องมื้อนี้ สิเบิดแล้วครับพี่น้อง แผนกปอกหน่อไม้ก็เหลือผู้เดียวแหละ ผู้หนึ่งขอโตแล้ว ขายดีแฮงเบิดแล้ว เมือก่อนแล้วครับพี่น้อง เหลือแต่แม่ใหญ่ลาวขายบ่ทัน ปอกบ่ทัน ครับพี่น้อง ผักขา
บ่ใส่น้ำได้หั้นนะ โอ้ยแล่นเข้าไปยังน้ออยู่หั่นเนาะ
นี่ครับ ตลาดน้อยๆ ครับพี่น้อง แต่ว่าของกินหลาย โอ้ แมงจีนูนครับพี่น้อง จีนูนหลายอยู่เด้มื้อนี้ คั่วกินครับพี่น้อง กระบก กระบก เขียดแห้ง โอ้ ม่วงสุกก็งามๆ ม่วงสุกครับพี่น้อง หวานๆ กินกับข้าวก็ได้ครับพี่น้อง ม่วงสุก แมงจีนูน จีนูนน้อย ม่วงหันจีนูนใหญ่ บัดนี้จีนูนน้อยครับพี่น้อง
มีแป้งมีตัวมีอยู่กล่องหนึ่ง
นี่ครับพี่น้อง หน่อไม้พร้อมแกง ใส่น้ำยานางแล้วเรียบร้อย แกงใส่เห็ด ใส่ไข่มดแดง